แดนวันนี้เราจะมาเล่นของเล่นกันครับเพื่อนๆ มีอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัว ตัวแรกที่เราจะเปิดนะครับก็คือเจ้า Music Dancing Duck นี่เป็นเจ้าเป็ดนะครับเป็ด Dancing เปิดกล่องมาเลยครับ ว้าว เนี่ยสีมันคมมากเลย ดูนี่เนี่ย มียกมือด้วย
Duck.
เฮ้ยเฟี้ยวดีนะเฮ้ย ผมชอบอ่ะ สีมันสวยมากเลย โอ้โหมีหลายเพลงด้วย Elephant ช้าง เฮ้ยช้างวิ่งเป็นวงกลม
Elephant.
ขาเป๋ครับช้างตัวนี้ ส่วนแล้วตัวนี้ก็ Bee
Bee.
Buffalo
Buffalo.
ควาย Reindeer กวางเรนเดียร์
Deer.
ตัวนี้ก็ Cow วัว
Cow.
ตัวนี้เท่มาก หลายๆคนเห็นจะต้องตกใจ ดูด้วย เฮ้ย ไหนร้องให้ยักษ์ดิ ไหนร้องนะให้ ยักษ์ ยัง
Dog.
เปียว ตัวนี้แหละครับ ตัวสุดท้ายของเรา ซีบรอ
Zebra.
ดุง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 นี่เสียงเหมือนตู้แถวๆโต๊ะสนุกบ้านผมเลย โอเคสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนเพื่อนกดติดตามด้วยนะกดติดตามตรงนี้นะครับกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับบ๊ายบาย